สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะเปลี่ยนตะกร้า ผลไม้ทำเป็นชั้นวางของใช้งานในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็มาตัด ตะกร้าเราตัดไปแบบนี้ ตอนตัดระวังความคมของไปเลยนะครับ พอเราเลื่อยออกได้แบบนี้แล้ว ทีนี้ เราก็นำตะกร้าเราไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ลบความคมเอากระดาษทรายถูนะครับ ทีนี้ เราก็เอาตะกร้าเราไปใช้งานในห้องน้ำได้เลยนะครับ พอเรา ตัดตะกร้าได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็เอามาใส่ ในห้องน้ำเราได้เลยครับเอามาใช้งานเป็นชั้นวางของในห้องน้ำ เราก็ยึดติด กับกำแพงไปเลยครับ ผมก็ยึดติดแน่นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำของมาใช้งานในห้องน้ำได้เลยครับยาสระผม ครีมนวด น้ำยาอาบน้ำเด็ก แป้ง สบู่ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ